ครับผมสวัสดีครับ วันนี้เอารถ บิ๊กไบค์นะครับคาวา Kawasaki Ninja สองร้อยห้าสิบ ตัวนี้ตัวสองสูบนะครับสองสูบ สภาพดีนะครับสภาพดีที่ซื้อมานี่สภาพ เครื่องดี รถ ศูนย์ดีนะครับถึงจะซื้อเข้ามา เอามาลดราคาให้นะครับคันนี้ช่วงนี้โอ้โหขายถูกมากรถบิ๊กไบค์ เป็นตัวสองสูบนะครับคันนี้สีเขียว รถคันนี้ปีหนึ่งสามนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับผม สภาพ ก็มีรอยขูดขีดนิดหน่อยตามการใช้งานนะครับ แต่ เครื่องดีนะครับศูนย์ดี ยางหน้าก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดิสหน้าก็ยังจานดิสก็ยังดีอยู่นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ครับสภาพเครื่องอะไรก็ยังสมบูรณ์ท่อก็ยัง ใสอยู่นะครับไม่มีสนิมนะครับ ชุดสีฝั่งซ้ายนี่ฝั่งขวานี่มีถลอกนะครับมีถลอกมีแตกนิดหนึ่งตรงนี้ ช่างเขาเอากาวปะไว้นะครับไม่ได้เปลี่ยนให้ ใช้ตามสภาพนี้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูเครื่องนะครับเครื่องสวยใสอยู่นะครับไม่มี เยิ้มไม่มีซึมนะครับไม่มีคราบน้ำมันนะครับ โครงดี รถไม่มีชนหนักมาเป็นท่อแต่งนะครับคันนี้ท่อแต่ง ท่อแต่ง เสียงเพราะเสียงดีนะครับท่อนี้เป็นท่อแท้เลยนะครับ บิซูโม่ครับ ของอิตาลีนะครับ ท่อเดิมไม่มีนะครับเขาไม่ได้ให้มา ยางหลังก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ สภาพยังดีอยู่เลยจานดิสก็ยังดีอยู่ ชุดสีด้านหลังไม่มีนะไม่มีรอยล้มไม่มีรอยถลอกนะครับ เบาะเดิมนะครับเบาะเดิม ก็ออกเงาเงานิดหนึ่งเป็นป้ายกรุงเทพนะครับ ใช้แต่อยู่ในกรุงเทพส่วนมากไม่ค่อยได้ออกต่างจังหวัด ก็เลยไม่ไม่มีโคลนไม่มีดินแดงนะครับ ซื้อมาก็สภาพนี้เลยนะครับ นี่ครับให้ยางให้ดูยางหลัง มีการดีดให้นะครับ โซ่สเตอร์นี่เพิ่งเปลี่ยนนะครับลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ โช้คหลัง โช้คหลังก็ยังดีไม่รั่วซึมนะครับ เครื่อง ก็ยังสวยใสอยู่นะครับให้ดูใกล้ๆเลยครับ เครื่อง ไม่ช้ำนะครับ ชุดสีก็มีรอยนะมีรอยถลอกบ้าง เนี่ยครับตามนี้เลย ถังก็ยังสวยนะครับถัง ไม่มีบุบไม่มีอะไรนะครับ สีเดิมนะครับ ไม่ไม่สามหมื่นกว่านะครับคันนี้ ไม่สามหมื่นกว่าโล ครับผม นะครับ ฝั่งด้านหน้าชุดสีตรงนี้มีรอยถลอกนิดหนึ่งนะครับ รอยถลอก ระบบไฟระบบเบรกสมบูรณ์หมดนะครับผมตรวจสอบให้เรียบร้อยครับ ยางหน้าบังโคลนหน้าก็ยังดีนะครับ ไฟหน้าก็ยังสวยใสอยู่นะครับ ชิวหน้าเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ ครับเสียงดีนะครับเสียงดีท่อท่อนี้เสียงดีมาก ไม่ดังมากนะครับ ระบบไฟ ระบบเบรก ตรวจสอบให้หมดแล้วครับสมบูรณ์ดีหมด ศูนย์ดีปล่อยมือได้นะครับเครื่องดี ให้ดูใหม่นะครับ ไมล์ตอนนี้สามหมื่น ห้าพัน หนึ่งร้อยสิบห้า นี่ครับ เอียงมาทางนี้ เออมันไม่สูง เนี่ยครับ คันนี้เปิดราคาที่ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ขายถูกๆนะครับ สมัยก่อนขายตั้งสี่ห้าหมื่นเลยนะครับ ภาษีหมด มีนาหกเจ็ดนะครับ ใครสนใจก็โทรมาที่ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้า เก้า เก้า ห้า นะครับ ต่างจังหวัดก็ส่งได้นะครับใครสนใจก็โทรมาสอบถามส่งได้ทั่วประเทศนะครับ ครับเอาลองเบิ้ลเครื่องดูดิครับ ไม่มีควันขาวนะครับ เสียงแน่นๆเลยครับ ครับขอบคุณมากนะครับ